ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกในมนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ความเสน่หาที่รอคอย สองปีต่อมา ณ ป่าทมิฬ ร่างหนาที่เดินเข้ามาพร้อมกับผม เราสองคนมีความสุขกันมาก ผ่านมาไม่นานเวลาก็ล่วงเลยไปแล้วถึงสองปี คนที่ผมรอคอยมาตลอด ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าผมแล้ว เราสองคนเดินจับมือมาจนถึงท่าน้ำที่มองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา ว่ากันว่าที่ตรงนี้เป็นทางลงถ้ำนาคาที่บำเพ็ญตบะของเหล่าพญานาคชั้นสูงทั้งปวง ผมกับพิพัฒน์หันมองหน้ากันและกัน ก่อนร่างหนาจะคว้ามือของผมทั้งสองข้างขึ้นมา ลงไปถ้ำนาคาด้วยกันนะทวันเทวา ผมลงไปไม่ได้หรอก ผมไม่ใช่นาคราชชนชั้นสูงแบบพี่อะผมพูดขึ้น แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับจากคนตรงหน้า ร่างหนาปล่อยมือผมออก แล้วกระโจนลงน้ำไปในทันที ก่อนจะผุดหัวขึ้นมาเรียกผมอีกครั้ง ตามมาได้แล้ว ผมที่ก็กล้ากลัวๆไม่กล้าที่จะกระโดดตามลงไปทว่าอยู่ๆวังน้ำวนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังกายของรุ่นพี่ พี่พัด ระวังนะ ผมตะโกนบอกทว่าก็ไม่ทันเสียแล้ว ร่างหนาถูกดูดลงไปในวังน้ำวนนั้น ก่อนน้ำจะนิ่งกริบเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น แย่แล้ว ไม่นะ ไม่ ภายในถ้ำนาคา ความมืดมิดมองไม่เห็นแม้แต่สิ่งใด แต่กลับมีไฟส่องลงมาเพียงแค่จุดเดียว ร่างหนาที่นั่งคุกเข่าก้มหัวตรงกลางลานกว้าง แปลกที่ตัวผมไม่ได้ถูกดูดลงมาด้วย แต่กลับมาอยู่ที่นี่ได้อย่างเหลือเชื่อ
ต่อให้คำสาปของเจ้าสลายหายดีแล้ว แต่การร้อนรนขึ้นไปด้านบนก่อนเวลาบำเพ็ญจบ เป็นโทษยิ่งนัก
เสียงผู้เฒ่าที่ฟังดูกล้าวจนน่าขนลุก ดังทั่วถ้ำกึกก้องกังวานจนผมต้องตัวสั่นไหวระริก ขออภัยขอรับท่านเจ้าปู่ แต่ข้ามิอาจรอต่อไปได้แล้วขอรับ วังบาดาลตอนนี้ยังต้องคำสาปอยู่ ให้ข้าขึ้นไปเพื่อแก้ไขมันด้วยเถิด
การถือกฎเกณฑ์ถือศีลเป็นสิ่งที่สำคัญต่อนาคอย่างพวกเรา การที่เจ้าทำตามสัจจะตัวเองที่ให้ไว้กับข้าไม่ได้ ย่อมไม่ควรให้ขึ้นครองพิภพ หากใจร้อนละทิ้งหน้าที่ อาจจะทำให้พิภพชิบหาย จนเจ้ามิอาจแก้ไขเพียงผู้เดียวได้จบ
ท่านเจ้าปู่ ขอเถอะ ตอนนี้ทวันเทวารอข้าอยู่เบื้องบน ข้าไม่อยากให้เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการรอคอยอีกต่อไป
เพียงเพื่อความรักเจ้ากลับไม่เห็นสามโลกเป็นหลัก ถึงอย่างนั้นก็จงชดใช้กรรมที่ก่ออยู่ในถ้ำนาคาอีกสองปีเถิด
ท่านปู่
โทษของเจ้าถูกจองจำในถ้ำนาคาแห่งนี้ บำเพ็ญตบะจนครบสองปี แล้วจึงจะกลับสู่วังบาดาลได้อีกครั้ง
เมื่อเสียงกึกก้องกังวานนั้นจบลงทว่าทหารในชุดสีเขียวถึงสองคนก็ตรงเข้ามาลากพิพัฒน์เข้าไปในที่มืดทันที ไม่นะ ผมอุทานขึ้นเบาๆ ก่อนจะก้าวขาเพื่อหวังจะตามไปช่วย แต่ทว่าก็ต้องชนเข้ากับกระจกใสที่มองไม่เห็น มันเหมือนเป็นโล่พลังบางๆ ที่กั้นผมเอาไว้ ผมยกมือขึ้นทุบมันด้วยความร้อนรน พร้อมกับเสียงเรียกที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งถ้ำเช่นกัน พี่พัด ไม่นะ พี่พัด พี่ โลกมนุษย์ บ้านหลังเล็กเวลา ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาที ไม่นะ ไม่ ไม่ พี่ พี่พัด พี่ ผมตะโกนดังลั่น พร้อมกับร่างกายที่เด้งขึ้นมานั่งนิ่งบนเตียงในความมืด เหงื่อที่ไหลโชกลงมานั้นทำให้ใบหน้าของผมเปียกโชก ฝัน แบบนี้ อีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้ยินข่าวคราวจากวังบาดาลเลย ผมได้แต่ฝันเรื่องนี้ซ้ำๆ เห็นภาพเดิมๆ แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนผมไม่รู้ว่า ฝันนี้ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ หรือเป็นเพราะผมคิดถึงพี่พัดมากจนเกินไปหรือเปล่า หลังจากที่ผมกลับมาอยู่บ้านตามเดิม เมื่อเรียนจบ ผมก็หันมาตั้งใจฝึกฝนวิชาในการเป็นพญานาค เพื่อเมื่อพี่พัดกลับมา และเข้าสู่พิธีนาคเกี้ยว ผมก็ต้องอยู่ที่โน่นตลอดไป ชีวิตความเป็นมนุษย์ของผมได้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ผมได้รู้ว่าตัวเองเป็นพญานาค ความทรมานเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ตอนนี้กลับเป็นความทุกข์ทรมานที่แสนจะทรมานมากกว่าเดิม กับการรอคอยที่ผมไม่รู้เลยว่า มันจะไปสิ้นสุดในวันไหน ณ ร้านกาแฟ ผมเปิดประตูเข้ามาก่อนจะมองหาเพื่อนที่นัดกันเอาไว้ เอ้ยดน กูอยู่นี่ ผมหันไปตามเสียงทันที ก่อนจะเห็นเพชรที่นั่งยกมือฉายไฟอยู่ข้างเอฟ ตลอดเวลาสองปีนี้ มีเหตุการณ์อะไรมากมาย เอฟที่เคยคิดจะฆ่าจะแกงกันในวันนั้น กลับกลายมาเป็นเพื่อนรักกันอีกในวันนี้ เขาคอยช่วยเหลือและคอยส่งข่าวจากบ้านของเขาให้กับนพพลได้ทราบตลอด จนตอนนี้ก็สนิทกันจนถึงขั้นคบหาดูใจกันมากกว่าเพื่อน ส่วนวัดน้อยครั้งที่จะขึ้นมา เพราะจะต้องดูแลวังบาดาลแทนพิพัฒน์ เพชรเองก็หันมาเชื่อเรื่องนี้ หลังจากที่ผมเล่าเรื่องพญาอัคคีให้ฟัง ทั้งสองได้เจอกัน และผมก็ได้รู้ว่า แท้จริงแล้วเขาคือคนละคนกันจริงๆ แต่กลับกลายเป็นดวงจิตดวงเดียวกัน นั่นเพราะพญาอัคคีได้ดึงแก้วมณีนาคาของตนทิ้งไว้ที่เมืองมนุษย์หนึ่งดวง เพื่อซ่อนพลังจิตบางส่วนเอาไว้ กันเกิดศึกนาคกับครุฑขึ้นอีกครั้ง แต่เพราะพลังนาคาเต็มเปี่ยม จึงได้ก่อกำเนิดเป็นเพชรขึ้นมา โดยที่พญาอัคคีเองก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ องค์ดำเองตอนนี้ก็เริ่มเรียนรู้การเป็นมนุษย์ให้มากขึ้น เพื่อที่จะกลมกลืนกับทุกคนเมื่อขึ้นมาท่องเที่ยวที่นี่ พูดถึงร่างหนาก็เดินออกมาจากห้องน้ำร้านกาแฟพอดี แต่วันนี้กลับมาในชุดของลูกคุณหนูมาดหรูมากกว่า โดยจะใช้นามเรียกในภาษามนุษย์ที่รู้จักกันว่า แสน พี่แสนมาพอดีเลย ไอ้นนท์ก็มาถึงพอดี เพชรพูดขึ้น ก่อนที่ผมจะเดินเข้าไปนั่งลงตรงกันข้ามเอฟและเพชร นั่นก็เป็นเวลาเดียวกันที่พี่แสนเดินมานั่งลงที่หัวโต๊ะพอดีเช่นกัน พี่แสน ตอนนี้พี่พัดกลับมาหรือยังครับ เออ วัดส่งข่าวมาบ้างไหม ผมถามขึ้น ก่อนพี่แสนจะส่ายหน้ายิกยิก จริงๆ นี่ก็ครบสองปีแล้ว พัดคงจะกลับมาได้แล้ว แต่กลับยังไม่มีข่าว ได้ยินเช่นนั้นผมก็ทอดสีหน้าซีดเผือกออกมาทันที เมื่อเพื่อนๆเห็นว่าผมไม่สบายใจอีกแล้ว มือหนาของเพชรก็คว้ามือของผมเอาไว้ทันที มึง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาแล้ว มึงยิ้มหน่อยสิวะ ตั้งแต่มึงกลับมา กูไม่เห็นรอยยิ้มมึงนานมากแล้วนะ ผมส่ายหน้าเบาๆ ก่อนที่น้ำตาจะเอ่อล้นออกมา เฮ้ยมึง ไม่เอาดิวะ เอฟยกมือข้างที่ใส่ถุงมืออยู่วางลงบนมือของผมอีกคนเพื่อปลอบใจ นั่นก็ทำให้ผมปล่อยโฮออกมาอย่างเสียสติ มึง กูไม่ไหววะ นี่มันก็ครบสองปีแล้ว ทำไมเขายังไม่กลับมาอีกวะ กูฝันแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกูจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย กูเป็นห่วงเขาจนกูอยู่ไม่สุขแล้วมึง มันทรมานมาก ใจกูเหมือนจะขาดลงมาร้อนๆ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขาต้องรักษาตัว แต่ทำไมกัน กูถึงทนไม่ได้ กู กูคิดถึงเขาอะมึง เอางี้ มึงกลับไปกับกูที่วังบาดาลไปรอเขาที่นู่น เพื่อบางทีเขาอาจจะกลับมาแล้วรอมึงอยู่แล้วก็ได้ แค่พี่แสนบอกเช่นนั้น ผมก็มีหวังขึ้นมาทันที งั้นเราไปกันเลยไหม ไปกันเลยเนาะ ไปกันเลยตอนนี้นะ ไอ้เชี่ยเอ้ย กูไม่ชินสักทีแม่งเอ้ยหายตัวต่อหน้าต่อตา ไอ้นี่นี่ เพชรอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นนนท์เปิดจุดวาร์ปหายตัวไปต่อหน้าต่อตา เอฟที่เห็นเช่นนั้นก็ยกมือขึ้นมาปลอบเพื่อนด้วยความเป็นห่วง แสนที่เห็นร่างบางนำหน้าไปแล้ว ก็ลุกขึ้นเดินออกไปจากร้านในทันที ก่อนจะตรงไปยังรถหรูของตัวเองแล้วขับออกไป แม่งเอ้ย กูยังปรับตัวไม่ได้จริงๆ ไอ้นนท์แม่งก็หายตัวเก่ง พี่แสนก็เปลี่ยนจากหายตัวมาขับรถ มึง กูสับสนนะเอาจริงๆอะเพชรหันไปพูดกับเอฟที่นั่งอยู่ด้วยความจริงจัง ช่างแม่งเหอะ เราเองก็แยกย้ายเหอะ ไปกันหมดแล้วเนี่ย พูดจบก็พากันลุกขึ้นเดินออกไปในทันที วังบาดาล ผมที่อยู่ในชุดสีขาวนวลผมยาวโดยกายจำแลงที่ต้องอยู่ร่วมกันกับเหล่านาคทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ผมเหมือนเป็นไม้ขันหมากอยู่ในวังบาดาลนี้ โดยที่เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองด้วยสายตาไม่ต้อนรับ เพราะรู้ว่าผมเป็นคนทำให้การแก้คำสาปวังบาดาลล่าช้าออกไป เนื่องจากพิพัฒน์ต้องมาโดนคำสาปผนึกวิญญาณแทนผม ผมเป็นนาคราชตระกูลฉัพพยาปุณตะสายวารีเพียงคนเดียว ที่สามารถเข้าพิธีทำตามคำพยากรณ์ได้ ถึงจะต้องรอนานเพียงใด ก็มีเพียงแค่ผมที่สามารถเข้าพิธีนาคเกี้ยวกับพิพัฒน์ได้เพียงเท่านั้น ตลอดสองปีที่ผ่านมา เปลี่ยนผมจากคนเดิมไปอย่างสิ้นเชิง ผมต้องเข้มแข็งขึ้น ต้องวางตัวให้นิ่งและสุขุมมากขึ้น ถึงแม้ในใจจะทรุดโทรมมากแค่ไหน ต่อหน้าเหล่านาค ผมก็ต้องนิ่ง และเผยความสง่าออกมาให้น่าเกรงขามที่สุด เพื่ออนาคตที่จะต้องอยู่ในวังบาดาล ด้วยศักดิ์ศรีที่ว่าเป็นผู้นำข้างกายขององค์พญาพัฒนาคาธิบดีศรีสุทโธ ผมนั่งทอดร่างมองออกไปนอกหน้าต่างภายในห้องนอนของตัวเอง ที่นี่ไม่ได้ดูต่างจากโลกของผมเลย แค่การแต่งกายที่ไม่เหมือนกัน และการใช้ภาษาที่ต่างกัน การรอคอยของผม มันจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ถึงตอนนี้สองปีจบแล้ว พี่พัดก็ยังคงไม่กลับมา ริมหน้าผา ผมเดินมารับลมตรงหน้าผากว้างนี้เป็นประจำ ที่ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความเงียบ และเป็นตัวเองมากที่สุด ผมชอบมาบำเพ็ญที่นี่ การได้คิดถึงพี่พัดมันทำให้ผมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เสียงของสายน้ำและลำธารทำให้ผมจิตใจสงบ ผมมักจะฝึกฝนวิชาที่นี่ เพื่อที่จะเพิ่มพูนพลังในกาย รอต้อนรับการกลับมาของพี่พัด ห้าเดือนผ่านไป การรอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุด คนคนนั้นจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม จะผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วก็ยังไม่มีวี่แววการกลับมา ชายเสื้อสีขาวสะบัดตามลมอยู่บนเนินผาที่เดิม ยังคงรอคอยแม้จะรู้ว่าหมดหวังไปแล้วก็ตาม ผมถอนหายใจเฮือก ก่อนจะเดินหันหลังกลับมายังเรือนพักของตัวเอง เป็นแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เรือนใหญ่ ใต้ต้นไม้ร่มโพใหญ่ แสงอาทิตย์ในตอนนี้ยังคงลับขอบฟ้าไม่หมด ทวันเทวายืนมองใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาตามสายลมที่พัดเบาๆ ให้อารมณ์บรรยากาศตอนเย็นยามเหงา เสียงรองเท้าขนสัตว์ที่ดังขึ้นหลังขอบประตูเรือนใหญ่ ร่างหนาในชุดพักกายสีขาวคลุมดำโผล่ตัวพ้นขอบประตูเอียงแผ่นหลังพิงกับขอบประตูอย่างอ่อนโยนก่อนจะมองไปที่ร่างบางที่ยืนรับลมอยู่หน้าลานกว้างเรือนใหญ่ นานกว่าสองปีครึ่งที่ไม่ได้พบหน้าชายผู้เป็นที่รัก ความคิดถึงทวีคูณขึ้นเมื่อได้พบร่างบางในชุดของนางตระกูลฉัพพยาปุณตาสีขาวอ่อนละมุนเช่นนี้ กว่าจะหลุดพ้นคำสาปชั่วร้ายที่กัดกิน การบำเพ็ญตบะที่ยาวนาน และการลงโทษที่ต้องเผชิญ บัดนี้ร่างหนาอย่างพัฒธาได้กลับขึ้นมายังวังบาดาลอีกครั้ง ร่างหนาพาตัวเองปรากฏตัวในห้องนอนประจำเรือนใหญ่ที่ไม่มีใครได้พบเห็นเขา แน่นอนว่าจะต้องพบเจอแค่เพียงคนรักของตัวเองเป็นการส่วนตัวที่สุด รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น นานกว่าสองปีครึ่งที่เขาไม่ได้เห็นร่างบางในระยะใกล้ๆแบบนี้ บัดนี้หวนคืนสู่วังบาดาล ทวันเทวาก็ดูพร้อมที่จะเข้าพิธีหน้าเกี้ยวกับเขาแล้ว ไม่นานนัก ร่างบางก็หันหลังเพื่อหวังที่จะเดินกลับไปอีกฝั่ง เมื่อพัฒธาเห็นเช่นนั้นก็ต้องร้องเรียกอีกฝ่ายเอาไว้ในทันที ทวันเทวา เสียงเรียกนี้ คุ้นเคยยิ่งนัก ผมหันไปตามเสียงในทันที ก่อนจะเห็นร่างหนาที่เฝ้ารอมาเนิ่นนาน ยืนยิ้มหวานให้ผมอยู่ขอบประตูเรือนใหญ่ ผมที่เห็นเช่นนั้นก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ร่างกายค่อยๆขยับเท้าเข้าไป และหันตัวเพื่อที่จะเดินเข้าไปหาอีกฝ่ายโดยอัตโนมัติ ผมไม่รู้หรอกว่า ตอนนี้ความดีใจของผมมันทวีคูณขึ้นมากแค่ไหน แค่ร่างของผมยืนอยู่ตรงหน้าของเขา แววตา รอยยิ้ม และใบหน้านี้ที่ผมรอคอยมานาน ตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้าผมแล้ว พี่ พี่จริงๆ พี่ พี่พัด พี่พัดเหรอ ผมอุทานขึ้น พร้อมน้ำตาที่รื่นขึ้นมาขอบตา นี่ผม ไม่ได้ฝันไปเหมือนเช่นทุกครั้งใช่ไหม พี่คือ พี่พัด คนที่ผมรอมาตลอดเหรอ ไม่ใช่ แต่ทว่าแค่คำนั้นดังออกมา ผมก็หน้าชาในทันที พร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินลงมาเป็นสายด้วยความตกใจ ข้า คือ องค์พญาพัฒนาคาธิบดีศรีสุทโธ นาคราชที่ใหญ่ที่สุดแห่งวังบาดาล ได้ยินเช่นนั้นผมก็ยิ้มออกมาในทันที เจ้าล่ะ คือใคร พิพัฒน์ถามขึ้นด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ ที่มองยังไงก็คือคนคนเดียวกันกับเมื่อสองปีที่แล้ว ข้าคือ องค์ทวันเทวาศรีสุตตนาคราช นาคราชตระกูลฉัพยาปุณตะสายวารี ผมตอบแค่นั้น ร่างหนาก็ตรงเข้ามาจ้องหน้าผมในระยะประชิด ตามคำพยากรณ์ นาคราชตระกูลฉัพยาปุณตะสายวารี ต้องเข้าพิธีนาคเกี้ยวกับข้า อย่างนั้น เจ้าก็คือ ว่าที่ชายาของข้าใช่หรือไม่ ทว่าคำถามเหล่านี้เริ่มทำให้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าทำไมคนตรงหน้าถึงดูเหมือนจะจำเรื่องราวที่ผ่านมาของเราไม่ได้เลย แล้วรอยยิ้มและแววตานั่นคืออะไรกัน ตอนนี้ผมสับสนไปหมดแล้ว สีหน้าของผมบ่งบอกถึงความกังวล ก่อนจะก้มหน้าลงด้วยความไม่แน่ใจ ตอบคำถามข้าไม่ได้อย่างนั้นหรือ คุณนนท์ แต่ทว่าทันทีที่ได้ยินชื่อจากเมืองมนุษย์ของผม ผมก็ต้องเบิกตาโพลงทันที ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองคนตรงหน้าอีกครั้ง ไม่มีทางที่เขาจะเรียกชื่อผมถูกถ้าจำกันไม่ได้จริงๆ <laughs> ผมโผล่เข้าไปกอดร่างหนาตรงหน้าด้วยความดีใจทันที ก่อนจะปล่อยโฮออกมาด้วยความคิดถึง <laughs> ผมคิดถึงพี่มาก ผมกอดรัดร่างหนาไว้ด้วยความคิดถึง ก่อนจะรู้สึกถึงมือหนาที่ลูบแผ่นหลังและกอดผมตอบเบาๆ กูเองก็คิดถึงมึงนะ ได้ยินแค่นั้นผมก็ผละร่างหนาออกในทันที ทำไมพี่กลับมาช้าจังอะ โทษทีนะ จริงๆเราควรจะได้เจอกันตั้งแต่ครึ่งปีก่อนแล้ว แต่เพราะความร้อนใจของกู ทำให้กูต้องโดนโทษต่ออีกสองปี ฮะ กูคิดถึงมึงมาก เลยพยายามจะหนีออกมาจากการบำเพ็ญ ตอนที่ยังไม่ครบกำหนดสองปี เลยทำให้ท่านเจ้าปู่โกรธมาก กูโดนจองจำบำเพ็ญต่อ อีกสองปี ก็เลยขึ้นมาช้าน่ะ สองปี แต่ถ้านับกันจริงๆ พี่ยังไม่หลุดโทษเลยสิ ยังคงเหลืออีกปีครึ่งไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่เพราะเจ้าปู่เริ่มเห็นความพยายาม ตอนนี้กูบำเพ็ญร่างกายจนสร้างแก้วมณีนาคาขึ้นมาอีกดวงแล้ว แก้วมณีนาคากูมีทั้งหมดสี่ดวง ตอนนี้ก็ครบตามกำหนดแล้ว ขึ้นเป็นนาคราชชนชั้นสูงได้แล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่มึง จะยอมเข้าพิธีนาคเกี้ยวกับกูไหม ได้ยินเช่นนั้นผมก็พยักหน้ารับในทันที นี่ คิดก่อนสิ นาคเกี้ยวนะ เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มากนะ การที่นาคสองตนจะเข้าร่วมพิธีนี้ นั่นคือทั้งสองจะต้องรักกันและกันแค่เพียงเท่านั้น นอกกายหรือนอกใจคู่ของตนไม่ได้เด็ดขาด และที่สำคัญ อายุขัยของนาคราชจะสั้นลง เหลือแค่เพียงไม่กี่ปี สังขารดับสูญเฉียดเช่นมนุษย์เท่าเดิม มีอายุยืนยาวได้แค่หนึ่งร้อยปีเท่านั้น นั่นหมายถึงว่า มึงจะต้องตายตามอายุขัยของมนุษย์นะ แปลว่าพี่เองก็เหมือนกันเหรอ ใช่ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ ปกติผมก็เป็นมนุษย์อยู่แล้วอะจะตายปกติเหมือนมนุษย์ แล้วมันจะแปลกยังไง พี่เถอะกังวลหรือเปล่า ที่จะต้องมารักแค่ผมคนเดียวตลอดไป และจะต้องมาตายพร้อมผมทั้งทั้งที่ พี่มีชีวิตมาตั้งหลายพันปีแล้วอะกูไม่กังวลหรอกที่จะรักแค่มึง ต่อให้จะผ่านไปกี่ชาติ กูก็จะรักแค่มึงคนเดียว แต่น่าเสียดาย ที่กูคงจะตายพร้อมกับมึงไม่ได้ ได้ยินเช่นนั้นผมก็ขมวดคิ้วยุ่งในทันที หมายความว่าไงเหรอ กูจะต้องขึ้นเป็นนาคราชชนชั้นปกครอง เมื่อกูเข้าพิธีนาคเกี้ยวเสร็จ วังบาดาลจะหายจากต้องคำสาป หลังจากนั้น องค์ดำจะฆ่ากูอะอะไรนะ ฟังก่อน กูมีมณีนาคาทั้งหมดสี่ดวง ตามพิธี นาคราชที่มีมณีนาคาสามดวงขึ้นไป จะมีศักดิ์เลื่อนขั้นเป็นนาคราชชนชั้นปกครองได้ ซึ่งกูมีสี่ดวง องค์ดำจะต้องฆ่ากูให้เหลือเพียงสามดวงเท่านั้น นั่นคือการฆ่าสังขารมนุษย์หลังจากเข้าพิธีนาคเกี้ยว เพื่อขึ้นเป็นนาคราชชนชั้นปกครอง ที่มีมณีนาคาเพียงแค่สามดวง หลังจากนั้นก็บำเพ็ญตบะต่อไปเรื่อยๆ แปลว่าผมคนเดียวที่จะต้องตายจากพี่ไปใช่ไหม ผมมีแก้วมณีนาคาเพียงแค่ดวงเดียว แปลว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างนั้นเหรอ ผมถามขึ้นพร้อมกับสายตาที่สั่นไหวระริก เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งหกสิบกว่าปี เมื่อถึงเวลานั้น กูสัญญา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน กูจะตามหามึงให้เจอ มึงคือคู่รักของกูทุกภพทุกชาติ การเข้าพิธีนาคเกี้ยวครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ให้วังบาดาลหลุดพ้นจากคำสาปเท่านั้น แต่เพื่อกูกับมึงจะได้ผูกกันไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่ามึงจะไปเกิดภพภูมิใด เกิดเป็นอะไร เพศใด กูก็จะตามหามึงให้เจอ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็โผล่เข้าไปประกบปากอีกฝ่ายในทันที ร่างหนาหลับตารับความรู้สึก ก่อนจะกอดรัดเอวผมและจูบตอบ ริมฝีปากของเราขยับและดูดดื่มกันด้วยความคิดถึง ร่างกายที่เริ่มจะมีการตอบสนองถึงสิ่งที่ต้องการ ผิวกายของพิพัฒน์ที่เริ่มจะเปลี่ยนเป็นเกล็ดงูรอบตัว ผมเองก็เช่นกัน ความรู้สึกที่หิวโหยอีกฝ่ายมากๆ พิพัฒน์ถอนรอยจูบของผมออก ก่อนจะก้มลงมาอุ้มผมขึ้นและพาร่างของผมเข้าเรือนใหญ่มา มนต์ดำปิดประตูให้อย่างรู้งาน ก่อนร่างหนาจะวางผมลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน ผิวหนังที่คอของพิพัฒน์เปิดออกปรากฏเกล็ดงูสีนิลอย่างเห็นได้ชัด ก่อนร่างหนาจะถอดเสื้อคลุมนอกออกแล้วปีนเตียงขึ้นมาคล่อมผมเอาไว้ ความต้องการของเราทั้งสองที่ตรงกัน แค่พิพัฒน์ก้มลงมา ผมก็คว้าคอของเขาเข้ามาประกบปากในทันที เสียงริมฝีปากไล่จูบอย่างดูดดื่ม เสื้อผ้าสีขาวนวลของผมหลุดลุ่ยออกจากกัน พร้อมร่างกายที่มีเกล็ดงูที่เคลื่อนไหวตามผิวหนัง พิพัฒน์ไล่จูบร่างกายผมจนทั่ว ดูดเม้มริมฝีปากที่จุกอมชมพูหน้าอกของผมอย่างเร่าร้อน เอ่อ พี่ เรากำลังจะเปลี่ยน คุมเอาไว้ มีอะไรกันในร่างจำแลง ฟินกว่าเยอะ พี่พัดบอกแค่นั้น ก็ลูบไล้ลำตัวผมที่เป็นเกล็ดอย่างเร่าร้อน กายแท้ค่อยเปลี่ยนตอนเข้าพิธีแล้วกันนะ พี่พัดบอกแค่นั้น ก็ไล่มือลงมาจนถึงหว่างขาของผม มือหนาลูบคลำลำของผมจนสู้มือ การเล่นกับมือของมันทำให้ผมเสียวซ่านจนร่างกายกลายเป็นเกล็ดงูจนถึงใบหน้า คุมเอาไว้ พี่พัดบอกแค่นั้น ก็รั้งกางเกงชั้นในตัวเองลง ปรากฏดุ้นเด้งพร้อมใช้งาน มือหนาที่ยังคงรูดขึ้นลงให้ผมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผมร้องครางอย่างเสียงหลง ขาทั้งสองข้างถูกยกขึ้นตั้งฉาก ก่อนร่างพิพัฒน์จะเข้ามาตรงหว่างขาของผม และยัดสิ่งนั้นเข้ามาในตัวของผมเบาๆ พิพัฒน์หลับตากัดฟันร้องซีด ก่อนจะฟาดมือหนักลงที่ต้นขาเนียนๆของผม ตอนอยู่ในอารมณ์แบบนี้ พิพัฒน์โคตรดุ สะโพกขยับถี่รัวด้วยความกระหาย พร้อมกับร่างกายที่โน้มมาจูบริมฝีปากของผมอย่างหนักหน่วง มือทั้งสองข้างของผมถูกพิพัฒน์จับขึงไว้กับเตียง พร้อมกับสะโพกที่ขยับถี่รัวต่อเนื่อง จนผมร้องครางข้างหูอีกฝ่ายอย่างบ้าคลั่ง